คู่สุดท้ายครับเราไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเบตันครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเบอร์ลี่คู่นี้ครับเตะกันตอน 1 ทุ่มครึ่งครับที่สนามพีทเวลแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับต่อปอสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเบอร์ลี่ครับชนะ 2 ครับและเสมอกันไป 3 เกม นัดล่าสุดครับเบอร์ลี่ครับเปิดบ้านเสมอไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่0-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับเบตันครับแข่ง 31 ครับชนะ 9 เสมอ 13 แพ้ 9 ได้ 34 เสีย 38 มี 40 คะแนนอยู่ที่ 15 ของตาราง ส่วนด้านเบอร์ลี่ครับแข่ง 32 ครับชนะ 17 เสมอ 13 แพ้ 2 ได้ 39 เสีย 9 มี 64 คะแนนอยู่ที่ 3 ของตาราง วันนี้ครับเบตันครับมาในแผน 3-4-1-2 ครับมีทางด้านออตมาติสครับกับเจนเซ่นครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ส่วนด้านเบอร์รี่ครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านเฟมมิงครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วมีทางด้านพอตเตอร์ครับกับแอนโทนีครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเบตันครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะนอริชมาได้ที่1-0 ส่วนด้านเบอร์รี่ครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะฮันมาได้สบายๆครับที่2-0 คู่นี้ครับทีมเยือนครับดูดีกว่าครับวันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะไม่มีทางด้านแม็กกินครับที่ติดโทษแบนครับส่วนด้านเบนไวท์ครับยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับลงช่วยเหลือทีมไม่ได้ส่วนด้านทีมเยือนวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านแรมซี่ครับเบเยอร์ครับเลมอนครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บครับลงช่วยเหลือทีมไม่ได้เช่นกันกับเบลดที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับเสียกำลังหลักไปครับทำให้เกมนี้ครับทีมไม่พร้อมเท่าไหร่ครับส่วนด้านเบอร์รี่ครับวันนี้ครับต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างมากครับเพื่อไล่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับขึ้นไปอยู่ที่ 2 ครับผมเลยคิดว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านครับคงสู้ไม่ไหวอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-0 ครับ